สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับ อีหลาอุ๋งอิ๋งมาแล้วครับผมหลังเวที
จ้าคุ้มเขาก็จ้าคุ้ม
ทดสอบ ทดสอบ เอาละครับพี่น้องด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา
ไอ้เกียบ
รถของบริจอดปฏิโกมือขวาควักมือเลี้ยงมาแล้ว
คืออยู่ได้ละค่ะเกีย
กระปูไว้ไหนมันติดเตื้อ
แตงโมกับแตงโม
นี่นะไป
เอา
เอาแม่
เตโกเตโก หอยโอกา
เสียงอยู่เป็นแบบนั้น
หอยโอกา
เสียงอยู่เป็นแบบนั้น
มาไหนก็ บอกพี่ว่า
วันนี้มีแจกคนละ200ครับ
วันนี้มีแจกเงิน200จากคุณตาหน่อยพี่น้องแจกเงินที่บ้าน รถแรกแจกแถมคนละ200
เอา
พ่อโจยมนี่สายห้า
โอ้ย ขาดยัง
ด้วยสองคนมา
วันนี้อีหลาสิแจกเงินมั่งครับ พ่อเอประกาศแล้วแจกคนละ200
อามาเดียนั่นเล่นเจ็บเจ็บเด้อ
เฮ้ยบุบาจะของมันกินเข้ามือหน่อย
เสียบตะหักคน แฟชั่นเนี่ย ชุดน้ำกับเปลี่ยนทุกมือ
คือขาวใช่ปะ
ทุ่งข้าวไปเนี่ย ศิลปินรับเชิญที่นี่นอกจากดอกอ้อทุ่งท้องรู้จักว่าใครวะ
ได้ยินแต่เสือ ได้ยินแต่คนว่าผู้ใดผู้ใด
ว่าอีมาพี่จะพาไปเบิ้งมาพี่ พี่ย่างไป
อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
อยู่ใกล้ๆเนี่ยเนี่ย 100% เดี๋ยวก็ตัวเรา100%นั่นน่ะเห็นบ่ด้วยความมั่นใจเลย
ว่าอยากใส่สุด
ที่ขึ้นฉากสามนะครับเด้อ ผู้ใดที่ถ่ายคลิปเตรียมเลย ผู้ใดทันกับทัน ฉากสามพ่อกันเนี่ย
กันไส้
พบกับ
กันไส้
พระเอกเอกนี่ไหม
พระเอกเอกของคู่พระเอกของแท้
พระเอกของเท่
แต่มื้อนี้สิแจกเงินก่อน คนละ200หมดทุกคนในวงครับ ทั้งทีมงานแดนเซอร์นักดนตรี
บอสรู้จักไหมเนี่ยบอสรู้จักไหมเนี่ยบ้านพระเอกที่ขึ้นฉากสามไหมมือเนี่ยไหมอันนี้100%เลยดิ
พระเอกฉากสาม
ที่ขึ้นไปฟ้อนเสือไหมฉากสามไหม
ได้สุดเทียนสุดยังไปน้ำพอกันไส้
เดี๋ยวมึงหนาบอดเขา
อันนี้เขาบอก100%เนี่ยแล้วบอกเห็นว่าหัวเนี่ย โจงง
เดี๋ยวมึงหนา
โจงง
แสดงออกทางสีหน้าเลย
พี่เด็กเขาเจ้าเสียวมาใส่พอ
พอกันไส้
เราจะเอาไป
สุดพอการใส่สุดพอการใส่เพิ่นมา
ใส่กันเลยพอดี
ลองสูตรมาแล้วบ่พอนี่
แสดงว่ามีการทดสอบสูตรมาแล้ว
แอบซุ่มเลยนี่
ก็เลยว่านี่แหละส่วนพี่น้องขอบคุ้มอยู่นี่มื้อนี้อุ๋งอิงขึ้นฉากพร้อมพ่อเอกก็ขึ้นฉาก ศิลปินและเพี้ยนดอกว่าทุ่งท้องพร้อม
กำลังสิมาขออนุญาตให้พระเอกหน่อยขึ้นฉากสามนั่นเลย
เอกน้อย ตอนอายุจักปีค่ะ
อายุใส่เพราะแต่ว่าขึ้นในเวลาเอียงแบบนี้มันมีไปที่มาดิ
จะฉลอง3 ล้านวิว
ฉลอง3 ล้านวิว ซ้อมเพลงมันมือเลยจะมาบ่ให้ลองดอก
บ่ลองครับ
ซ้อมเพลงเบิดมือกัน
ลองมาถือยัน
อันมาแต่
คือไปฟ้อนคือฉลอง3 ล้านวิว ขึ้นฉากสามนั่น
พอจะบอกเมื่อพ่อยืมเบิ่งก่อน
เวลาคันเพลงพอโจติดมาแล้วก็ขึ้นพร้อมกันเต้ากันหลายๆคนรถ
เสียรถแต่สิบ่ใส่สุดเพชรติค่ะ
โอ้
เอาโอเคอนุมัติ
แก้วมาเนี่ยได้เบิ้งแค่100%
เบิ้งแท้
ขอบคุณเด้อพี่น้องยังท่านเด้อขอบคุณตอนนี้นะคะ
มื้อนี้สมาชิก200แม่แก้มมาแล้วพี่น้องตบมือแม่แก้ม119 บาท
100%ครับมาแรก
ขึ้นเดียวมื้อแรก
ขึ้นพร้อมกันใช้ฉาก
แจ็คจีหัวแจ็คจีไห่ครับมาแรก100%เลย
มีพระอินทร์แล้วก็มีอย่างไปที่ไหน เทวดา
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวคืออยู่ในใจเนี่ยล่ะ
อยู่ในใจบ่
หาเบิ่ง
น้องหาแค่
ห้าแท้มาแรก
แม่เอียงขึ้นหลายเถอะ
ผู้ใดบ่เขาคุณสิผ่านแน่นอน
เอาฉะนั้นเราซื้อบัตรจองตัวครับ
ต้องแป๊บก็รับบ่หน่อยดีเนาะ
เจ้าน่ะลานค่ายตะ
ให้เพิ่นว่ามากก่อนฟังเพิ่นบอกกันป้อมแป๊มมันนอนได้เด้อลูกเอ้ย นอนได้ลูก
อ๋อจบคลิปนี้แล้วพี่น้องขอบคุณเลยครับ
ไปนี่แม่นอนเลย
เจ้าไข่ตะขาไปพร้อมแปมแล้ว
เดี๋ยวได้บอกกันจะเปล่าทั้งเบิดเลยมั้ง
ครับทั้งแดนเซอร์ทั้งนักดนตรีคนว่าอย่าง
มาโจ
นักร้อง
คนขับน้ำคนขับน้
นั่นล่ะกับทุกคนนั่นล่ะ ทีมงาน
พูดอยู่ดิ
ำเนื่องในวาระ
หนึ่งในวาระ ฉลอง
ฉลอง
3 ล้านวิว
3 ล้านคนติดตามจากช่อง YouTube
พ่อแม่3 ล้าน
โอ้3 ล้านวิวขององค์หญิง
แม่นครับ
โอ้ครับครับ หรือว่าพ่อเอกช่อง YouTube
เป็นกำลังใจ ในการทำงานนะครับ
อ๋อครับฉลอง3 ล้านวิวของอีหลาอุ๋งอิงครับ วันนี้แจกคนละ200เนาะ
นี่แบตเต็มรีแบตเตอรี่เต็มแบตเต็มรี
แม่นแม่นให้แม่นครับเดี๋ยว
ต้องไปด้วย
แต่ปล่อยก็ตัวเองก็ลอง
พ่อโจ เอาว่าจังไหนก่อนครับ ว่าจังไหนก่อน ครับ
FC หางแง่200
เออ
ครับโอ้ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อให้ไปหาอะไรนะหาแง่บ่
เออ FC หาแง่บ้านคิวกับมาบ่เนี่ย FC หาแง่กับมาบ่เนี่ยโอ้เดี๋ยวโอเคครับโอเค ครับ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 
นี่กูแข่งแล้ว
ครับ
อยากเป็นลา
เดี๋ยวพูดบอกไอ้พ่อเอกเดี๋ยวพูดบอกให้ทุกคนเลยมาเริ่มคุยกัน
บักลาอยากบักลาทั้งเขาค่ะ
ก็เจอนะ
ใจมึงมีหอนมาไล่หา
บ้านคิว
บ้านคิว
ก็มาเป็น จงไปหมดอยากส่งงานก็ด่าค่ะ
อันนี้เขาอยู่ไสก่อน
มา
ทุกผ่านด้วยเนาะ
ทุ่งไทยทุ่งไทย
ทุกผ่านด้วยเนาะ
อบตทุ่งไทย
อะไรหายซ้ำนี่มัน
กินกาแฟอยู่ที่นอนนอนเด้อพักผ่อนบ้างนะ
วันนี้กีฬาจะแจกเงิน
พอนนท์ ยังไม่สาวถูกจับ
ส่งพอกันใช้
ได้บาท
รถนอน
1 2 3 4 5 6 60,000
60,000ครับทั้งเบิดคนละ200ครับ
คนละ200
คนละ200ฉลอง
เพื่อไว้นะยันพ่อนะคิดว่า
3 ล้านวิว
ฉลอง3 ล้านสิแจกกัน มันผมให้ สมาชิกในวงบ่ครับ
แม่นๆเดี๋ยวทุกคน
คนละ200
ทั้งนักดนตรีคอนวอยแดนเซอร์ทุกคน
สมาชิกในวงสาวหน่อยไหม
ฉลอง
อันนี้พ่อโจได้พ่อหน่อย200
ฉลอง3 ล้าน
ทุกคน
ตอนนี้3 ล้าน 3 แล้วนะครับ
พี่พ่อได้ 200
ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามช่องป๋าโก้ลำเพื่อนในพิเชียวครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำนีเนาะพี่น้องเนาะ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยครับผม สวัสดีครับ